Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing.
เมื่อวันที่ 22 ถึง 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้มีการจัดการสัมมนาเพื่อการขับเคลื่อนคริสตจักร หรือค่ายฟื้นฟูประจำปี 2022 ค่ายประจำปีที่ชาวชีวิตสุขสันต์จากทุกที่ทุกแห่งได้มาเฉลิมฉลองร่วมกัน ในหัวข้อเต็มล้นในพระคริสต์ ณ อาคารคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น เริ่มเปิดงานด้วยคำบรรยายพิเศษ โดยได้รับเกียรติจากท่านศาสนาจารย์ดร.วีระเดช จิตศักดานนท์ เลขาธิการ GCA ตื่นเต้นสดใหม่ สัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้า ผ่านการนมัสการในทุกรอบ ต้อนรับกันและกันในบรรยากาศที่อบอุ่น สนุกสนานกับสีสันที่หลากหลายในกิจกรรมการแสดงจากพี่น้องทุกกลุ่มในครอบครัวชีวิตสุขสันต์ และยังได้เป็นพระพรต่อกันอย่างเต็มอิ่มกับกิจกรรมวาไรตี้ ชิม ช็อป เกม บริการ ในราคาเพียง 5 บาท
Not gonna live by what I see. No.
และครั้งนี้เราได้รับสิทธิพิเศษอย่างยิ่งอีกครั้ง จากวิทยากรพิเศษระดับโลก ศาสนาจารย์ดร.มัทธิว คูรูวิลล่า ศาสนาจารย์ริชาร์ด ดวงคำ ผู้แปล เป็นพระพรในการให้ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในการมีชีวิตที่เต็มล้นในพระคริสต์อย่างแท้จริง
เข่านี่ก็หายอีกเนี่ย
ขาก็ไม่ค่อยเดินเดินไม่ค่อยสะดวก
หูก็ได้ยินค่ะ
เอเมน
ขอบคุณพระเจ้าคือพอร้องเรียกพระนามพระเยซูเหมือนไม้ที่มันเสียบหลังอยู่ตลอดเวลามันหลุดออกขอบคุณ
เอเมน
ให้เราชื่นชมยินดีกับการทรงสถิตแห่งความชื่นชมพร้อมหรือยัง Are you ready? พร้อมหรือยัง You
All it takes is one moment and just one touch from you.
ผู้รับใช้ของเราผู้นำทีมข้าพเจ้า
I put aside all distractions, 'cause I came for you.
I came for you. I need you more than
You are now in a new life.
คุณก็จะมีชีวิตใหม่
I know one thing.
ผมรู้อย่างหนึ่งว่า
A new creation
คนที่ถูกสร้างใหม่แล้ว
or a person in Christ
หรือคนที่อยู่ในพระคริสต์
who walks in the principle of the kingdom of God
และดำเนินชีวิตตามหลักการของอาณาจักรของพระเจ้า
can never ever be poor.
เขาจะไม่ยากจนอีกเลย
Hallelujah.
ฮาเลลูยาทุกสิ่งที่พระองค์จะประทานสารพัดสิ่งรวมทั้งความมั่งคั่งนั้นอยู่ในเราแล้ว
All is in Christ.
ทุกสิ่งที่กล่าวมาสารพัดสิ่งเหล่านี้อยู่ในพระคริสต์
And Christ is in me.
และพระคริสต์นี้อยู่ในเรา
Nothing is impossible for me.
ไม่มีสักสิ่งเดียวที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
There is the law of sin and death in my body.
มีกฎแห่งบาปและความตายอยู่ในตัวเรา
But when the kingdom came,
แต่เมื่ออาณาจักรแห่งพระเจ้ามา
when the new life came,
เมื่อชีวิตใหม่มา
when Christ, the hope of glory, came,
เมื่อพระคริสต์นะครับความหวังแห่งพระสิริแห่งชีวิตใหม่มา
it broke that law of sin and death.
พระองค์ทรงทำลายกฎแห่งความบาปและความตาย
And now
และบัดนี้
I have life,
เราจึงมีชีวิต
walking with the Holy Spirit.
เราดำเนินชีวิตในพระวิญญาณบริสุทธิ์
I will increase and never decrease.
และเราจะไม่ตกต่ำย่ำแย่แต่เราจะเจริญขึ้นทาง เดียว
I will be rich and never poor.
เราจะเป็นคนมั่งคั่งไม่ใช่เป็นคนยากจน
I will be above and never beneath.
เราจะไม่เป็นคนตกต่ำย่ำแย่แต่เราจะสูงขึ้นทางเดียว
Can you shout and say, I am in a new law?
เราตะโกนดังๆว่าฉันอยู่ในกฎใหม่แล้ว
Hallelujah. Blessing is the power of God in us to do the impossible.
พรคืออย่างนี้พรคือฤทธิเดชของพระเจ้าในตัวฉันที่จะทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้
And when you receive power,
เมื่อเราได้รับฤทธิเดช
you will go to the ends of the earth.
เราจะไปจนสุดปลายแผ่นดินโลก
Because all the fullness and all the people on the earth belongs to my daddy.
เพราะว่าทุกสิ่งในพิภพและสรรพสิ่งในโลกนี้เป็นของพ่อของเรา
Go and tell the people,
ออกไปแล้วบอกผู้คนว่า
don't become Christian,
อย่ามาเป็นคริสเตียนเลย
but have Jesus as your Lord.
แต่ว่าให้รับพระเยซูเป็นพระเจ้าของคุณ
ทุกค่ายอย่าพลาดแม้แต่สักวินาทีเดียวเห็นไหมคะไฟของพระองค์อยู่ในชีวิตของเราแล้วเห็นไหมคะและเมื่อเรามีไฟของพระองค์เราไม่สามารถจะหยุดนิ่งได้ต้องเคลื่อนต่อไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกเอเมนไหมนะคะ